ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ไอคอนสยามสวยมากคุณ
ว้า ว ตอนนี้นางสงกรานต์นะฮะ
เบกกี้รีเบคก้า
ถูกต้องถูกต้อง เอ้ย
วู้
น้อง
อ้าว
ว้าว
น้องเบกกี้อยู่ทางนี้เหรอ
เอาอยู่ด้านนี้เหรออ่ะไปค่ะเบกกี้
อ๋อ
สวยงามมากครับสวยงามครับ
เดี๋ยวดูกันหน่อยดูกันหน่อยมามากันเยอะหรือยังมากันเยอะหรือยังโอ้
สวยจังเลย
โอ้โหสวยงามมากครับท่านผู้ชมครับ
โหคุณน่ารักน่ารัก
ได้พบแน่นอนนะคะ
เดี๋ยวริ้วขบวนน่ะเขาจะมาจากริมนู้นเลยนะ
สลับที่
แล้วก็จะมีไล่มาไล่มาไล่มามาเข้าที่หลังเวทีแล้วเดี๋ยวขึ้นมาชมบนเวทีนะเออร้อนไหมฮะร้อนไหม
นิดหน่อย
นิดนึงเนาะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
โอเคโอเคสู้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 เดี๋ยวได้ชมความสวยของคุณเบกกี้แล้วนะฮะอีกอกอีกอึดใจเดียวเท่านั้นนอกจากนี้อ่ะไหนๆพูดถึงเรื่องของนางสงกรานต์นะฮะเดี๋ยวเราแนะนำกันนิดนึงเพราะว่าการจัดงานของไอคอนสยามในปีนี้นะครับตั้งแต่วันที่สิบจนถึงวันที่สิบหกเมษายนนางสงกรานต์ของเราเนี่ยนะได้รับเกียรตินะครับจากนางเอกจากศิลปินชื่อดัง
ค่ะ ค่ะ โอ
ทั้งระดับประเทศไทยบางท่านนี่
้
น้องครับเขาคือใคร
เป็นระดับโลกเลยนะ
เรียกว่าสร้างผลงานชื่อเสียงโด่งดังไปถึงระดับโลกนะคะ
และและเขาจะมาเป็นนางสงกรานต์ของไอคอนสยามกันซึ่งปีนี้เนี่ยคือเอ่อนางโมโหตอนกีนะฮะเอามีใครบ้างฮะ
ค่ะ อ่ะจากเวทีนี้นะคะคุณเบกกี้รีเบคก้า อ่า
โอ
วัน้นี้ก็จะมีการแห่สงกรานต์นะฮะท่านผู้ชมครับ
ไม่พอไม่พอ ไม่พอ
นางสงกรานต์นะครับ ช่วงเวลาสิบ สิบ
ฝั่งนู้นระวังตกน้ำด้วยนะฮะ
สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะ
จังหวะอยู่
ที่สุดด้วย สิบสามเมษายนพรุ่งนี้ค่ะคุณเบลล่ารานี
โอ้โห คนนี้ความสวยนี่ไม่ต้องพูดถึงสวยมาก สิบสามเมษายนคุณเบลล่ารานีสิบสี่เมษายนอันนี้ระดับโลกเลย
ค่ะ เคป๊อป
เคป๊อประดับโลกฮะคุณมินนี่
ค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
จีไอดอลฮะ
โอ้โห
ท่านผู้ชมครับ
เป็นแบบว่าวงอยู่ในสังกัดเกาหลีเลย
งดงามแล้วตื่นตาตื่นใจนะ
ค่ะ
นะ
ครับ กับภาพบรรยากาศที่
สิบห้าเมษายนน่ะปิ๊กกี้
สวยแบบไทยๆคุณใหม่ดาวิกาค่ะ
ประเทศไทยจัดขึ้นนะครับ
รวมตัวแม่เลยนะ
ใช่แล้ว
แล้วก็สิบหกเมษายนฮะเจอกันกับคุณเดียน่าฟรีโป นางสงกรานต์ของเราเจ็ดวันเจ็ดชุดไม่ซ้ำกันมูลค่าเครื่องแต่งกายของนางสงกรานต์ของเราในริ้วขบวนนะฮะมูลค่ากว่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาท
นางสงกรานต์ของแต่ละวันนะฮะที่ทางไอคอนสยามได้จัดขบวนแห่นะจะไม่
เราจะได้เห็นความวิจิตรงดงามของชุดที่นางสงกรานต์ทั้งเจ็ดท่านนะคะได้สวมใส่
ซ้ำกันนะครับ จะมีนาง
นะเพราะว่านางสงกรานต์ของเราแต่ละท่านเนี่ยเขาจะใช้แบบผ้าไทยโบราณแต่ง
นางงามหรือว่าดาราคนไทยนะครับมาเป็นนาง สงกรานต์นะฮะ
ค่ะ
อย่างโบราณวิธีการทำการปักสะดึงกลึงไหมเป็นไหมเงินไหมทองเครื่องประดับเป็นเครื่องประดับทองคำแท้โบราณอะไรแบบนี้
ค่ะ เป็นชุดสบายเป็นทองคำแท้ทั้งหมดเลยนะคะ
นะใช้ด้ายทองปักอะไรแบบนี้ก็ถือโอกาสเรามารับชมความสวยงามของศิลปะวัฒนธรรมไทยของเราที่ไอคอนสยาม
เดี๋ยวอีกสักครู่นะฮะจะมีการแห่ส่ง
นักท่องเที่ยวชาวไทยของเรารวมไปถึงชาวต่างชาติที่มาที่แลนด์มาร์คแห่งนี้เนี่ยได้ชมกันอย่างใกล้ชิดนะจะได้รู้ว่านี่คือ
นางสงกรานต์นะฮะ วันนี้เราจะเข้าไปดูบรรยากาศด้านในก่อนครับท่านผู้ชมครับ
สงกรานต์ไทยสวยงามขนาดไหนมีเสน่ห์ขนาดไหนนะฮะ
ใช่แล้วค่ะนอกเหนือจากการเล่นน้ำ สงกรานต์แล้วนะคะเราก็อยากจะถ่ายทอดวัฒนธรรมไทยนะคะซึ่งประเพณีสงกรานต์ก็เป็นประเพณีที่
ฝั่งนี้บรรยากาศของนักท่องเที่ยวนะครับที่มาเล่นน้ำ
ยาวนานยาวนานนะคะตลอด
ครับ
สาม วันที่ผ่านมาเราได้ถ่ายทอดออกไปตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์
เฮ้ยคุณครับ
อ่า
ค่ะ วันนี้การแต่งกายของเราก็เปลี่ยนไปทุกๆวันเช่นเดียวกัน
ตอนแรกเราเป็นต้นกรุง
ต้นกรุง
อายุเราประมาณสามร้อยกว่าปีวันแรก เมื่อวานเมื่อวานเราขยับมาเป็นสมัยรัชกาลที่สาม
ค่ะ
เหลือประมาณร้อยห้าสิบสองร้อยอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้
แล้ววันนี้อะไรนะ
รัชกาลที่ห้าแล้ว
อ่า
นะจะเป็นแบบมีผู้หญิงจะทำผมลอน
ค่ะ ใช่ค่ะ
จะมีแบบชุดไทยผสมกันกับเรื่องของแบบเอ่อเขาเรียกว่าการแต่งกายของนานาชาติเข้ามาของฝรั่งเข้ามา
ใช่ค่ะ อืมดูมีความทันสมัยมากขึ้น
มากขึ้นมากขึ้นรวมถึงริ้วขบวนของเราด้วยวันนี้เดี๋ยวก็จะเห็นสำหรับริ้วขบวนของเราได้มีการมาตามยุคตามสมัยบอกได้เลยนะครับว่ามาได้ทุกวันเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นริ้วขบวนของเราศิลปะการแสดงทั้งด้านในด้านในไอคอนสยามและก็ด้านนอกนะฮะที่เวทีริเวอร์พาร์คแห่งนี้
ค่ะ อืม
ไม่ซ้ำกันไม่เหมือนกันสักวันหนึ่งเลย
ถูกต้องแล้วนะคะนอกจากริ้วขบวนสงกรานต์ที่ทุกท่านจะได้ชมแล้วนะคะเวลาหนึ่งทุ่มตรงของทุกๆวันค่ะเราจะมีคอนเสิร์ตใช่ก็คือชื่อดังเช่นเดียวกันนะคะ
นางสงกรานต์นะครับท่านผู้ชมครับ
ถูกต้องฮะ เจอกันมาแล้วนะฮะตั้งแต่วันที่สิบเมษายนคุณนนท์ของเราโอ้โห มากมายมากวันนั้นสิบเอ็ดเมษายนสองวงเลยเมื่อวาน
ค่ะ
เจอกับมีนแล้วก็เปรมฮะ
อ่าแล้ววันนี้ สิบสอง เมษายน Proxie
แค่พูดชื่อก็แบบสดชื่นขึ้นมาเลยเนาะ
หายร้อนเลยค่ะ
นะฮะ สดชื่นกว่ายาดมที่ถืออยู่ในมืออีกนะฮะพอพูดถึง PROXIE ขึ้นมา
ไม่ร้อนนะแต่ซับเหงื่อ <laughs> ไม่ร้อนเลยอย่างเงี้ย
เก็บเก็บแรงไว้ด้วยนะเก็บแรงไว้ช่วง PROXIE มาด้วยนะ แม่แต่ละคนเอ่อเรียกว่า user ของเรานะครับห้ามขาดยาดมกันเลยสักคนหนึ่งนะฮะ
เขาชื่ออะไรอ่ะ
ยาดมไม่ยาดมก็พัดลมมาตอนนี้ติดมือกันทุกคน
ไม่รู้กัน
ยาดมนี่เหมือนซอฟต์พาวเวอร์ไทยแล้วนะคะตอนนี้
น้องรู้ไหมเขาชื่ออะไร
เออจริงจริงนะอ่ะเดี๋ยวเจอกันแน่นอนหนึ่งทุ่มตรงนะครับกับ
เป๊กกี้ เป๊กกี้คือใครนะ เขาเขาเล่นซีรีส์อะไร
ค่ะ
PROXIE แล้วก็ถ้าเกิดพรุ่งนี้มีเวลาก็ยังมาร่วมสนุกกันได้สิบสามเมษายนเจอกันกับสาวๆโฟร์อีฟฮะ
อ๋อ ยังยังเป๊กกี้
ค่ะสิบห้า
เออ
เมษายนค่ะวงบัสโอ้
โรบัสนี่เขาว่าหล่อๆทั้งนั้นนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็สิบสี่เมษายนคุณนะฮะอย่าลืมสิบสี่เมษายนด้วยเจอกับ Atlas ฮะ
อ่า
มาไหมสิบสี่เมษายนมากันไหม
ทัน
มา
สรุป
ทา target เรามันชัดมากเลยนะ เออเรามาสายเกาหลีหมดเลยนะ
เขาเรียกว่ามาทุกวัน
เออโอเคมาทุกวันได้ทุกปีสิบหกเมษายนฮะเจอกับ
อ่า
LYKN ครับ
อ่าสิบเจ็ด เมษายนค่ะ iRise นะคะแล้วก็ Golden Song ค่ะ
นะแล้วก็สิบแปดเมษายนพบกับหางนกยูงแล้วก็แทร็กโกฮะ
สิบเก้า เมษายนค่ะพบกับ Wi-Fi นะคะแล้วก็ Sammy Nice ค่ะ ดี เจ Lucky ค่ะ
ยี่สิบเมษายนครับพบกับ The จากงานยกเอเชียงานวันนะครับ ยี่สิบเอ็ด เมษายน เราจะมีครั้งเราจะมี River Park Festival ครั้งวันสงกรานต์เออ
เต็มแบบจุกๆไปเลยนะ
ยี่เอ่อสิบสองวันจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะฮะถ้าเกิดว่าวันไหนอยากจะมาชิวๆร่วมสาดน้ำกันมากันได้เลยนะครับ ระหว่างนี้ผมฝาก
งดงามนะครับงดงามแบบไทยๆครับท่านผู้ชมครับนี่คือ
ว่า
วัฒนธรรมไทยและก็สิ่งที่ชาวต่างชาตินะฮะ
เราก็มาเที่ยว นะครับและมีโอกาสได้ไปช้อปปิ้งกันไปเดินที่สาดน้ำกันนะครับ
ยากที่จะ ลอกเลียนแบบได้นะครับ
ในช่วงของการจัดงานของเราท่านที่มีสมาชิกวันสยามนะครับก็
และตอนนี้ก็จะเป็นการแห่นะฮะแห่สงนางสงกรานต์นะครับ
หรือว่าวันสยาม Super App นะครับ สามารถรับโปรโมชั่นพิเศษไปได้ด้วยกับการช็อปครบทุก สามพัน บาทขึ้นไป ภายในวันครับที่ไอคอนสยามแล้วก็ ไอ ซี เอส คุณสามารถรับสิทธิ์เข้าชมมินิคอนเสิร์ตโซนพิเศษจำนวนหนึ่งใบสำหรับหนึ่งท่านได้นะครับ โดยจำกัดการแลกสิทธิ์ สอง สิทธิ์ต่อสมาชิกต่อวันจำกัดรวม สิบสี่ สิทธิ์ต่อสมาชิกตลอดรายการนะครับ โดยจำกัดจำนวนผู้เข้าชม ห้าร้อย สิทธิ์เท่านั้น
ครับผม
การแสดงของเราทั้งสิ้นนะครับจำกัดที่ สามพันห้าร้อย สิทธิ์ตลอดรายการนั่นเองก็สามารถไปตรวจสอบสิทธิ์และก็แลกรับสิทธิ์ได้ที่เอ่อ Redemption Counter ที่ชั้นหนึ่งด้านนอก Starbucks นะครับ
เป็นกิจกรรมดีๆนะคะ แล้วก็รวมถึงวันนี้ค่ะ ถ่ายรูปในงานกันหรือยังคะ ถ่ายรูปยังเอ่ย ถ่ายรูปยังคะ ฝากติดแฮชแท็กหน่อยได้ไหม ติดแฮชแท็กได้เลยนะคะสำหรับคนที่มาร่วมงานสงกรานต์ไอคอนสยามในวันนี้ค่ะ
ตอนนี้ก็จะเป็นการแห่นางสงกรานต์ครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้เรามีหลายแฮชแท็กค่ะพี่พีมีอะไรบ้างอ่ะอันแรกแฮชแท็กไอคอนสยามสงกรานต์นะคะ
ครับ
สามารถพิมพ์ภาษาอังกฤษและภาษาไทยก็ได้ แล้วก็มีแฮชแท็กไทคอนิกสงกรานต์
มีกลองยาวนะฮะกลองยาวที่สร้างสีสันนะครับท่านผู้ชมครับ
และแฮชแท็กรื่นเริงมหาสงกรานต์สองพัน
นะครับก็ถ่ายลงถ่ายรูปไว้แล้วนะเพราะฉะนั้น ลูกๆนะครับก็ไปดูกันได้กับศิลปินของเรากันด้วยนะครับ แล้วยังมีแฮชแท็กที่เป็นภาษาไทยด้วยนะ
ค่ะ
แฮชแท็กสาดสนุกไป
โอ้ยสาดสนุกแน่นอนเพราะว่ายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยค่ะพี่พีหันไปดูด้านนู้นเนี่ยสนุกมาก
ครับ โอ้โหตอนนั้นตรงนั้นกำลังสนุกเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกตอนนี้เราเปลี่ยนแบบบลูทูธนะฮะจากตรงนู้นได้เลย เขาสาดกันตอนนู้นผมเปียกด้วยตอนนี้จากที่บลูทูธมาเลย
บลูทูธมาเลยนะคะ
บลูทูธมาเลยอ่ะพูดถึงโซนเล่นน้ำของเรากันสักหน่อยนะครับทุกคนถ้าเกิดอยากจะมาร่วมสาดความสุขสาดความสนุกกันที่ไอคอนสยามเนี่ยโซนด้านนอกที่ River Park ของเรา ก็จะมีเป็น Water Splash นะครับ ให้คุณได้ไปร่วมสาดน้ำกันตั้งแต่เวลา สิบโมงไปจนถึงเวลาสี่ทุ่มตรง
โอ้
ต่อได้ทุกวันนะ
ยาวๆ
ยาวๆและที่เนี่ยจะเอาใจในเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของความเรียบร้อยสวยงามนะฮะดังนั้นคุณสามารถเอ่อพาลูกๆหลานๆพาคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยมาร่วมสาดน้ำที่นี่กันได้โดยเราก็จะมีจุดอุโมงค์น้ำนะครับมี
ค่ะ ค่ะ
water splash รวมไปถึงจุดบริการเติมน้ำ น้ำสะอาดผ่านมาตรฐานเลยนะ
ค่ะ
ให้ได้เติมให้ได้สาดกันแบบจุใจ แล้วก็ no โป๊ no แป้งนะครับ ดังนั้นเล่นได้อย่างหายห่วงนะที่นี่
สวยด้วยปลอดภัยด้วยนะคะจริงๆเรียกว่าเป็น
ต้อง
uh, the only one in Thailand เพราะว่านี่คือเทศกาลสงกรานต์แบบเป็นมรดกโลกเราได้เล่นน้ำสงกรานต์ด้านหลังตรงนี้ค่ะริมแม่น้ำเจ้าพระยาบริสุทธิ์
มีที่เดียวที่เดียว นะครับในปีนี้ด้วยนะครับสำหรับผู้สนับสนุนของเรา partner ต่างๆไหนๆมาโชว์กันสักนิดนึงว่าปีนี้พิเศษครับเรามี partner ของเราหลายภาคส่วนนะครับมาร่วมจัดงานสงกรานต์ของเราให้สนุกและก็ยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับการจัดงานในครั้งนี้ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับความร่วมมือจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงวัฒนธรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับกรมประชาสัมพันธ์กรุงเทพมหานครหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยธนาคารกสิกรไทยกลุ่มบริษัทอาแกงตากูบริษัทห้างประจักษ์ซิงเจียงฮอจำกัดเถ้าแก่น้อย นาตยา ติ๊กต็อกช็อปและคุณสุขยานะครับซึ่งเขาก็จะมีบูธกิจกรรมต่างๆให้เราเนี่ยไปร่วมสนุกกันไปรับของที่ระลึกกันเต็มเลย
ใช่ค่ะบางท่านนี้ไปเล่นน้ำ แต่ที่ล่าสุดอยู่ด้านในแล้วนะคะ อยู่ข้างบนแล้วนะคะอยากไปจอยกับกิจกรรม
ได้เวลาแล้วนะครับที่เราจะไป ร่วมรับชมนะครับความสวยงามของขบวนนางสงกรานต์ของเราเนี่ย ดอกยอดฉัตรงามๆนะฮะชูเด่นด้านนู้นแล้วนะครับถ้าพร้อมกันแล้วนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับริ้วขบวนนางสงกรานต์ไอคอนสยามของเราด้วย
Ladies and gentlemen, please welcome the Iconic Celebration Parade to celebrate Songkran into the area River Park Icon Siam. Please welcome.
ต้องขอต้อนรับนะครับสำหรับขบวน Iconic Celebration รื่นเริงมหาสงกรานต์สานต่อตำนานมรดกโลกนะครับเข้าสู่บริเวณริเวอร์พาร์คแห่งนี้นะครับ
现在有请欢迎泰国泼水节庆祝游行进入该地处，เรียนเชิญรับชมได้เลยค่ะ
โดยสำหรับริ้วขบวนของเราครับแน่นอนว่าความเชื่อของคนไทยของเราในช่วงของประเพณีสงกรานต์อย่างวันสงกรานต์เรามีความเชื่อมาตั้งแต่โบราณนะครับสำหรับริ้วขบวนวันสงกรานต์โดยเชื่อว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยครับดังนั้นการจัดขบวนวันสงกรานต์ที่ยิ่งใหญ่และก็อลังการถือว่าเป็นการเริ่มต้นความสมัครสมานสามัคคีและก็เป็นนิมิตหมายอันดีครับในการที่จะเริ่มต้นการใช้ชีวิตและการทำงานตลอดทั้งปีให้มีความสนุกสนานรื่นเริงสวยงามตลอดไปและยังเป็นการเฉลิมฉลองและสืบสานประเพณีอันดีงามนี้
นางสงกรานต์นะครับเป๊กกี้นะครับ
โดยรูปแบบขบวนก็จะประกอบไปด้วยการนำเสนอเรื่องร ที่แสดงที่เกี่ยวข้องกับประเพณีสงกรานต์ในแต่ละภาคนั่นเองนะครับ
现在有请欢迎他的万岁节进行有请东干地区。啊，有请这次将包括展示台的地区万岁节啊，传统鲜花表演的故事。Ladies and gentlemen, the Songkran processions are important by tradition that has been passed down since ancient times.
โดยวันนี้ครับสำหรับต้นขบวนของเราครับก็จะนำเสนอถึงรำวงเวียนครกจากทางภาคใต้ครับซึ่งเป็นการละเล่นพื้นบ้านของทางภาคใต้ที่มีมาตั้งแต่โบราณนะครับโดยมีลักษณะเป็นการรำวงโดยใช้ครกเป็นเครื่องดนตรีหลักโดยผู้รำก็จะยืนล้อมรอบครกและใช้มือตีครกให้เกิดเสียงจังหวะต่างๆนะครับเพื่อเป็นการประกอบการรำโดยการรำวงเวียนครกภาคใต้ครับเป็นการละเล่นพื้นบ้านที่มีมาอย่างยาวนานและมีคุณค่าทางวัฒนธรรมเป็นอย่างมากนะครับโดยเป็นการแสดงออกถึงวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ของทางภาคใต้ในสมัยโบราณนอกจากนี้ครับยังเป็นการสร้างความสามัคคีและก็ความบันเทิงให้กับผู้คนในชุมชนอีกด้วยครับ
So ladies and gentlemen, Rambong Vian Krok from the southern region is a traditional folk dance
สวยงามมากครับท่านผู้ชมครับ สวยงามแบบไทยๆนี่คือศิลปะไทยนะครับบ่าวโบ๊เองเห็นแล้วก็ตื่นตาตื่นใจไม่เคยคิดอิจฉานะฮะเคยแต่ภาคภูมิใจแล้วก็ดีใจแทนคนไทยที่รักษาวัฒนธรรมนะครับ จัดเต็มในทุกการแสดงนะครับฮือฮาทุกการแสดงนะฮะสุดยอดเลยครับท่านผู้ชมครับด้านนี้ก็จะมีการเล่นน้ำนะฮะ
ถัดมานะครับมาถึงส่วนสำคัญของริ้วขบวนของเรานั่นคือริ้วขบวนตำนานนางสงกรานต์ครับโดยสำหรับริ้วขบวนนางสงกรานต์ของเราได้อ้างอิงตามจารึกที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามครับโดยมีตำนานได้กล่าวถึงเศรษฐีนะครับที่เรียกว่าอยากได้บุตรอยากมีบุตรนะครับแต่ว่าไม่มีจึงได้มีการไปอ้อนวอนนะครับเทวดาฟ้าดินต่างๆมากมายจนในที่สุดครับได้รับบุตรมานะฮะและตั้งชื่อว่าธรรมบาลกุมารโดยธรรมบาลกุมารนี้นะครับมีปัญญาที่ฉลาดหลักแหลมมากชื่อเสียงร่ำลือไปไกลครับทำให้ท้าวกบิลพรหมได้ลงมาทำการท้าทายปัญญากับธรรมบาลกุมารโดยให้เวลาเจ็ดวันนะครับหากฝ่ายใดตอบไม่ได้หรือพ่ายแพ้ก็จะต้องตัดศีรษะบูชาสุดท้ายครับธรรมบาลกุมารสามารถตอบปัญหาได้ท้าวกบิลพรหมจึงต้องเป็นฝ่ายตัดศีรษะเสียเองครับแต่หากศีรษะของท้าวกบิลพรหมตกถึงพื้นโลกก็จะเกิดเพลิงไหม้โลกนะครับดังนั้นท้าวกบิลพรหมจึงสั่งให้บุตรีทั้งเจ็ดนางครับได้สลับหน้าที่หมุนเวียนทำหน้าที่อัญเชิญพระเศียรไปแห่แหนรอบเขาเขาพระสุเมรุปีละหนึ่งครั้งนะครับซึ่งก็จะ
สุดยอดเลยครับท่านผู้ชมครับนี่คือสงกรานต์นะฮะสงกรานต์ไทยนะครับที่ไอคอน
ตรงกับช่วงวันมหาสงกรานต์นั่นเองนะครับ
接下来观赏下有请金吉
สยามนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบเจ็ดนาฬิกานะท่านผู้ชมนะครับช่วงเวลาห้าโมงเย็นครับมีการแห่
吉进入พระเชตุพนวิมลมังคลาราม 寺庙中铭文的นางสงกรานต์传奇。
นางสงกรานต์นะฮะ ไปสู่เวทีนะครับด้านหน้าลานลานที่เล่น
会有七位万岁节女士Ladies and gentlemen, next parade of Songkran Festival will mention about the legends of Songkran, the story based on the inscription วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
น้ำตรงนี้นะฮะ
about the series Songkran ladies.
และตอนนี้นะครับนางสงกรานต์ของเรามาถึงบริเวณด้านหน้าเวทีแล้วนะครับทุกท่านครับขอเสียงปรบมือนะครับทั้งหมดให้กับนางสงกรานต์ของเราในปีนี้ด้วยนะครับ
So ladies
คุณเบกกี้รีเบคก้าครับมโหธรเทวีไอคอนสยามปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
Ladies and gentlemen, please welcome Miss Songkran Festival twenty twenty-four, Becky Rebecca.
สง่างามและสวยงามจริงๆนะครับ ซึ่งสำหรับนางสงกรานต์ของเราเบกกี้รีเบคก้าแพทริเชียอาร์มสตรองนะครับ การแต่งกายวันนี้ทรงคุณค่ามากๆ ซึ่งเป็นการแต่งกายตามประเพณีราชสำนักไทยโบราณ